อายดาขามาอ่ะเริ่มกันค่ะเริ่มกันไหมพร้อมไหมคะ
รอบ รอบงานวันนี้หน่อยเป็นไงบ้างครับ
เรื่องงานวันนี้ก่อน
ก็วันนี้มาเปิดตัวเนอะกับผลิตภัณฑ์ใหม่เลยค่ะของ MILLE เป็น product ของ Line Skin Care ค่ะ ซึ่งหนูก็ได้ทดลองใช้แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าแบบหน้าใสขึ้นดีขึ้นมากๆ ขอบคุณที่ลูกค้าเชิญหนูมานะคะ
เออ เออ
ที่จริงที่จริงการทดลองพอเขาได้ทดลองใช้จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์มันตอบโจทย์ชีวิตยังไงอ่ะนั่นเป็นยัง
ตอบโจทย์ค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนแต่งหน้าทุกวันเลย
อ่า
ช่วงนี้ก็จะออกงานเยอะหน่อยใช่ไหมคะ ผิวมันจะค่อนข้างแบบแห้ง
อ่า
แล้วพอใช้ product เขาอะจะรู้สึกได้ว่าผิวมันชุ่มชื้นขึ้น
อ่า
แล้วมันจะมีแบบเขาเรียกว่ารอยแห้งแล้วมันจะมีริ้วรอยเล็กๆอะค่ะ มันก็ตื้นขึ้น
อ่าที่จริงแล้ว
มันขายของเลยอะ
ตัวยะดาเองมีความมีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองยังไงอ่ะเพราะเราทำงานหนักพอสมควรเหมือนกันนะเออเคล็ดลับความสวยของเราเนี่ย
ค่ะ ก็เอ่อนอนวันละแปดแก้ว
ไปไป
เออแปดแก้วแปดแปด
อ๋อไอ้นั้นแปดชั่วโมงลูก
น้ำกินน้ำ
แก้ว
น้ำ
ค่ะ
กินน้ำแปด
อ๋อกินน้ำ
กินน้ำค่ะแต่ถ้า
ชั่วโมง
อ๋อ
นอนต้องแปดชั่วโมงค่ะ
<laughs>
<laughs> นอนละแปดแก้วนอนวันละแปดแก้วนี่คืออืมเล่นโม
เล่นมุกปกติก็ดูแลตัวเองโดยการที่ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าผิวอะพอเราเจออากาศประเทศไทยแล้วเราโดนแดดเยอะมลภาวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินน้ำก็ช่วยได้มากๆค่ะ หาคุณหมอคุณหมอก็ช่วยนะคะ
เออเอาเอาฝาก
เออ
MILLE หน่อยดิยะดา
ค่ะก็ฝากกับผลิตภัณฑ์แล้วก็ product ของ MILLE ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย จะบอกว่าวัยรุ่นอย่างพวกเราเนี่ยจำเป็นต้องดูแลตั้งแต่อายุเท่านี้เลยค่ะ จะได้แบบสวยแล้วก็อ่อนเยาว์ในระยะยาวนะคะ
อืม
อ่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วง
ช่วงนี้ วิ่งงาน
Golden Golden Hour ของยดาเหมือนกัน
เมื่อเช้าหนูนั่งมอเตอร์ไซค์ไปอีเวนต์
เอ
อ่าเห็นไหม
อ ไม่ ละ
กกำลังฮอตมาก
ฮอส
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นไง
คือวันเนี้ยเป็นวันที่วันศุกร์
อ่า
รถติดแล้วก็ฝนตก
อ่า
หนูก็แบบไปแบบกลัวจะไป late จริงๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคุณแม่ก็เปิดประตูให้หนูแล้วยัดเงินสดใส่มือ แล้วก็บอกว่าไปหารถเอาข้างหน้าเลย
เอาขนาดนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ หนูนั่งมอเตอร์ไซค์
ตื่นเต้นไหมนั่งมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ กลัวหล่น กลัวหล่นด้วยค่ะ แต่ว่าปลอดภัยค่ะ หนูปลอดภัยดี แล้วก็ผมที่เซตไว้เมื่อเช้าฟูแบบฟูมากค่ะ
พี่พี่วินเขาจำได้ไหมว่าเป็นเรา
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นครั้งแรกใช่ไหมคะ
ถ้าถ้าเขาจำได้เขาจะลดให้หนูไหมคะ
เออเราต้องบอกเขาไงว่าเออเขาส่วนลด
เอ้า เราต้องบอกเขาหรือเปล่า
ต้องแนะนำตัวเหรอคะ
เออใช่
เออ แล้วช่วงนี้วิ่งวันหนึ่งวิ่งกี่งานเนี่ยช่วงเนี้ย
ค่ะ
เออช่วงวันวันนี้คือออกงานอีเวนต์เยอะมากช่วงนี้ออกงาน
วันหนึ่งวิ่งกี่งาน
วันนี้สองงาน
แบบติดติด เออเป็นไงกับการทำงานที่ต้องออกงานติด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 กันทุกวันแทบไม่มีเวลาพักอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจอยากให้ลูกค้าจ้างอีกเยอะๆค่ะ
เอ
พรีเซนเตอร์ก็เข้าได้เลยค่ะ
อ ดูเหมือนร้อนเงินนะช่วงนี้
ฮะ
ช่วงนี้ดูเหมือนร้อนเงิน
ทำงานเหมือนร้อนเงิน
ช่วยกันขายหน่อยสิ
ไม่เก็บเงินเก็บเงินไว้
ทำไม
เก็บเงินไปทำอะไรมี
ทำอะไร
อ่าจะเก็บเงินไปทำอะไร
แผนทำอะไร
ค่ะ
เก็บเงินไปทำอะไรคือทำงานเหมือนร้อนเงินขนาดนี้
ไหมยะดา เออ
ไม่ก็คือเราก็กำลังแบบอ่าให้ที่บ้านอยู่ค่ะกำลังอยากจะปิดบ้านปิดรถค่ะ
อื
อยากปิดเร็ว
ม อ่า เอ็นดูแต่ว่าเราเองก็
กับกับกับกระแสที่กับที่กระแสที่กำลังฮิตมาตอนนี้ญดาตั้งรับทันไหมเอาจริงๆลูก
เออเหมือนพวกงานอีวงอีเวนต์ก็คือวิ่งเข้ารัวๆเลยอ่ะ
ใช่
ก็ช่วงนี้หนูคอแข็งๆหน่อยใครเรียกไม่ค่อยหัน
<laughs> ใครเรียกไม่ใครหัน
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นค่ะ
ยังเข้าได้อีก
ยังเข้าได้อีกเรื่อยๆค่ะ ยังได้เรื่อยๆเลย
เออความรู้สึกของเราเป็นไงบ้างอ่ะพอเห็นแบบเอาพอถึงจุดหนึ่งที่เราต้องมาทำงานเยอะขนาดนี้แล้วแบบเออกระแสชื่นชมเราก็มาถาโถมมาอย่างอย่างเรา
หนูจะบอกว่างานที่หนูออกแบบตอนเนี้ยค่ะ
พอสมควร
แบบอีเวนต์หรือถ่ายโฆษณาค่ะ สบายมาก เพราะหนูออกกองแบบกองถ่ายมาตั้งแต่ตอนเด็กๆ แล้วอันนั้นคืองานแบบเหนื่อยกว่านี้มากๆค่ะ งานนี้สำหรับหนูก็เลยสบายเลย มีแค่หนูต้องแบบไปสู้ชีวิตกับการจราจรนิดนึงค่ะ
อ่า อ่า
ภูมิใจกับมันไหมกับสิ่งที่เราพยายามเฝ้าทำมาตลอดทุกวันนี้มันมันเห็นผลสำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว
โอ้ภูมิใจมากค่ะ นี่ถ้านับเป็นปีจริงๆก็คือ สิบ กว่าปีแล้ว สิบถึงสิบเอ็ด
อ่า
ปีแล้วที่อยู่ในวงการมา แล้วก็การเดินทางของหนูมันนานมากๆอะค่ะ ซึ่งพอวันนี้มันมาถึงก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับการรอคอย คุณแม่หนูภูมิใจที่สุด
เออ
ทีเดเออเออ
ยากไหมอ่ะพอพอมาถึงจุดนี้แล้วจริงๆ
เออ
ยากมากค่ะ
การ
ยากมาก ไม่ง่ายเลยแบบหลายคนอาจจะได้เห็นในมุมที่มันประสบความสำเร็จแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วเบื้องหลังก่อนที่มันจะสำเร็จนะคะ มันผ่านอุปสรรคเยอะแยะแบบหลายอย่างมาก ซึ่งหนูก็สู้ชีวิตพอสมควรค่ะ ชีวิตก็สู้หนูกลับ สู้กันไปสู้กันมา
อ่า
เออมีเหนื่อยบ้างไหมว่าเจอเราสู้ชีวิตชีวิตสู้กลับขนาดเนี้ย
เหนื่อยค่ะเหนื่อย แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่า
เออ
เห็นเงินในบัญชีมันขึ้นแล้วหนูสบายใจ
อ่า
เออแต่ลูกทีเดบงเดบิวเราก็คือมาหมดทุกทางเหมือนกันนะเริ่มตั้งแต่ตัวน้อยๆเลยอ่ะ
อะไรนะคะ
ทีเดบิวเราที่เราหลายๆคนขุดมาค่อนข้างเยอะเลย
มา อ๋อ เรียกว่าเจอกับคนในวงการแทบจะทุกคนเลย
อ่า
อืม
เพราะว่าเหมือนเราเริ่มต้นมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วพี่ๆแต่ละคนเขาก็แบบอ่ะมาเจอกับเรามาจอยกัน
อ่า
นิดหน่อยค่ะ แต่ก็เยอะอยู่
เอออย่างการเลือกการทำงานของญดาต่อไปในอนาคตเนี่ยเราจะเลือกงานยังไงฮะ
ของหนูก็คือ
เพราะว่าเราแบบว่าเออ
ถ้าเป็นเรื่องบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
หนูก็จะเริ่มเริ่มดูบทที่เรารู้สึกว่ามันแบบอยากให้เราทำงานแล้วเราสนุกแบบมีไฟอยากที่จะทำงานอย่างเงี้ยค่ะอย่างบทไหนที่เรารู้สึกว่าแบบเราอาจจะเคยแบบเล่นมาแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะอาจจะยังแบบยังไม่รับอะไรอย่างเงี้ย
มีเข้ามาเยอะไหมญดา
ช่วงเนี้ย
เออมีคนเสนอยื่นบทมาให้เราเยอะไหมแบบว่าโอ้ช่วงนี้เออ
เยอะค่ะเยอะ ส่วนมากเป็นภาพยนตร์ค่ะ
อ่าเราจะมาสายภาพยนตร์ไหมงานละงานละครจะจะรับไหมเอาจริงๆนะครับ
รับค่ะเพราะว่าแฟนๆอยากดูละครอยู่
อ่ามีบทไหนที่อยากเล่นเป็นพิเศษไหมสำหรับญดา
อยากเล่นบทเป็นน้อง เป็นน้องตัวเล็กๆ น่ารักน่ารัก
อ่า
คนเห็นหนูในบทแบบโหดๆเยอะ
บทเออใช่
เออ
มาก
เออ
ยังไม่เคยเห็นในมุมที่หนูเป็นน้องตัวจิ๋วๆอะค่ะ
อ่า
เป็น
มีมาหรือยังคะมีมายังคนยื่นบทมีมาหรือยัง
อืม
ยังค่ะ
เออ
อ่ะเสนอขายได้เลย
มีแต่บทโหดๆ
เออ
อ่าอ่า
girl love มีคู่จิ้นได้ไหม
<laughs> ฮะ
girl love ของเธอ มัน
girl love เปรียบมีคู่จิ้นได้ไหม
เธอมันก็แรงอยู่นะเคมี
เออ
เหรอ
เธอเคใจเธอก็แรง
เคมีสาธารณะเหรอ
เออเออเคมีเธอเคมีเธอสาธารณะอยู่เออ
เออเคมีเธอก็แรงอยู่นะ ยาแบมก็ยังอยู่
สนใจไหมถ้าเกิดว่ามี girl love ติดต่อมาอะไรเงี้ย
เออ
เป็นยูริเหรอคะ
เอายูริใช่เพราะที่กระแสกำลังมาด้วยช่วงนี้
เออ
ไม่ติดเลยรับได้
เออ
ก็มีติดต่อมาบ้างแล้วค่ะ
เออ
เอาจริงเหรอติดต่อมาบ้างแล้ว
ใช่ มีบ้างแล้ว
พิจารณายังไงอะ
ฮะ
พิจารณายังไง
เราคิดเออเราคิดยังไงที่ที่เขาติดต่อมา
ก็ ดูบทก่อน
อ่าอ่า
อ่า
ติดต่อมาสองที่
อ๋อ
มีโอกาสนะมีโอกาสได้
มีโอกาสไหมมีโอกาสไหม
มีโอกาสจะได้เห็นญดาไหม
ยังไม่เห็นบทเลย
อ๋อแต่เขามีมีคนติดต่อมาแล้ว
ใช่ค่ะ แต่ถ้ามีโอกาสรับแน่นอนค่ะ อยากเล่นค่ะ
อ่าถามถึงธุรกิจเรามั่งดีกว่าที่เราเปิด อ่ะ มันเริ่มจากอะไร
น้าเรื่องธุรกิจ
ธุรกิจเราเครื่องประดงเครื่องเครื่องประดงประดับอ่ะเราช่วยเธอขายของเต็มที่
ช่วยน้องขายของอีกแล้วเหรอ ใช่ เก่งมาก น่ารักที่สุด
อ่ะไป
กูจะสัมภาษณ์คู่อยู่แล้วในฝันก็จะมา
ค่ะ <laughs> จะเข้ามาอยู่กับหนูอยู่แล้ว
จะเข้ามาเข้าในเฟรมอยู่แล้ว
เดี๋ยวช่วยขาย
เป็นยูริเหรอ
เออ
ไม่น่าจะหุ่นเคมีอะค่ะยูริ
หนูมีร้าน หนูมีร้าน ชื่อร้านว่า Today Miss You ค่ะ เป็นร้านแบบขาย accessory น่ารักน่ารัก ส่วนมากก็เป็นแฟนๆ หนูนี่แหละค่ะที่มาช่วยกันอุดหนุน เพราะว่ามันจะมีแต่ของแบบกระจุกกระจิกอย่างเช่นแบบสายห้อยโทรศัพท์ แล้วก็เสื้อหมวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงนี้จะช่วงนี้ขายยอดออเดอร์สูงขึ้นไหมฮะ
สูงขึ้นค่ะขอบคุณนะคะ
อ่า
แต่เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่แบบว่าใกล้ชิดกับแฟนคลับแล้วก็ตามใจแฟนๆมากเหมือนกันเนาะ
หนูเริ่มรู้สึกว่าแฟนคลับเขาจะรำคาญหนูหรือเปล่า <laughs> เพราะหนูอะเหมือนแบบว่าเราทำงานแต่เด็กใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไม่ค่อยมีเพื่อน พอเราเจอคนที่เขาแบบอยากมาเล่นกับเรา หนูจะดีใจมากค่ะ เราจะวิ่งเข้าหาพวกเขา
แรกๆแฟนๆตกใจอยู่เหมือนกันนะที่เราวิ่งเข้าหา
<laughs> ใช่ค่ะ ตอนนี้ชินแล้ว
ตอนนี้ชินแล้ว
ฝากฝากฝาก
เอาฝาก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 
ฝากฝากผลงานของญดากันนิดเนี่ย
ฝากผลงาน ก็ฝากด้วยนะคะกับซีรีส์สืบสันดานนะคะ on air ทาง Netflix คือถ้าใครไม่ดูเนี่ย
ไม่ต้องไม่พลาดแน่
มันไม่ได้แล้วค่ะ คือต้องดูแล้วตอนนี้คือห้ามพลาดเลย เพราะว่าเขาคุยกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ
ผลงานอย่างอื่นมีไหมคะญดา
ฮะ ผลงานอย่างอื่นก็ก็ใครที่เป็นสายละครนะคะ รอติดตามผลงานละครหนูก็รอนิดนึงนะคะ ปีนี้จะมีถ่ายทำค่ะ แล้วก็สิ้นปีนี้มีภาพยนตร์ค่ะ จะได้ดูกันในโรงภาพยนตร์นะคะ
อ่าโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ